สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chokul Channel วันนี้เราจะมาทำการอันรีวิวปอกส้มโอ ในญี่ปุ่นนะจ๊ะ เป็นไง ใหญ่กว่าหน้า ใหญ่กว่าหน้าก็ส้มโอนี่แหละ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าก็ส้มโอนี่แหละจ้ะ ยาวกว่าหน้าก็กระป๋องนี่แหละจ้ะ <laughs> มาดูการปอกส้มโอนะ ไม่รู้ว่า ไม่ได้ปอกนานแล้ว ตั้งแต่สมัยเด็กๆน้อยแล้วไม่รู้ว่าจะปอกได้หรือเปล่านะนี่ ทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้นี่ มาดูดิว่ามันจะออกมาสภาพไหน ส้มโอลูกนี้ ลูกละกี่เยน ให้เดา ว่าลูกละกี่เยน เดาดูสิจ้าว่ามันกี่เยน กี่เยนจ้า แต่ละคนอันวิธีการปอกก็ไม่เหมือนกันเด้อส้มโอนี่ก็ได้ พูดภาษาอะไรดี อยากให้พูดภาษาอะไร ภาษาเหนือ เหนือก็ได้ กลางก็ได้ เหนือก็ดี ได้หมด นี่ ปอกแบบนี้นะจ๊ะ บางคนเขาปอกแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปเรื่อย บางคนเขาก็ใช้แบบกรีดแบบนี้ กรีดแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เอามือดึง มือดึงออก มันแล้วแต่คน บางคนก็ปอกไปเลย บางคนก็แบบนี้แล้วก็ใช้มือดึง แต่คิดว่าปอกแบบนี้จะง่ายกว่า ผ่าไปอย่างนี้เลย ง่ายกว่าปอกทุเรียนอยู่ไหม
เธอต้องบอกว่าวันนี้เราเจอส้มโอที่ถูก
ไม่ เราถามแล้วว่า อันนี้คิดว่าราคาเท่าไหร่กี่เยนไง
วันนี้เราเจอในราคาที่ถูก
อันนี้ถือว่าถูกมากใช่ไหม
ใช่
ปกติราคาเท่าไหร่
2,000 1,980
1,980 เยน แต่ว่าลูกนี้ไม่ถึงนะจ๊ะ เคาะแล้วขาย เคาะแล้วขายในราคา 500 เยน 500 เยน น็อกเอาท์เซล ที่นี่ที่เดียว คุณมาตอนนี้คุณก็ได้กิน คุณไม่มาคุณก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ ราคานี้ที่นี่ที่เดียว น็อกเอาท์เซล เคาะ เคาะแล้วกิน ไม่ได้เคาะแล้วขาย
ขอให้รู้ว่าสุกใช่ไหม
ราคา 500 เยน 5 เฮก 5 เฮก
นี่มันไม่เคยมีในประวัติการนะ
ตกเงินไทยก็ประมาณ เท่าไหร่อะ เรทเงินเท่าไหร่ตอนนี้ 28 29
145สมมติ
ประมาณ100กว่าแหละ ถ้าเกิดเรท30ก็150แต่นี่มันไม่ถึง ก็ประมาณ140อะ 140 นิดๆ อันนี้ถือว่าถูกมากแล้ว เจอของถูก ให้รีบคว้า ราคาประหยัดแต่คุณภาพโอเค
แต่จะอร่อยไหมนี่ว้าย
ไว้เข้าเนื้อ <laughs> มัวแต่พูดแล้วเข้าเนื้อแล้วบัดนี้ เอาไหม
มาได้สิ โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
เข้าเนื้อไปนิดนึงป้าโธจะแกะให้มันออกมาดูกลีบแบบสวยๆสักหน่อย พูดเยอะเข้าเนื้อไปเลย ไว้อุ้ยตายไว้กีบ ส้มโอพันธุ์อะไรนี่ อันนี้ส้มโอพันธุ์อย่างนี้ของญี่ปุ่นนี่
ไม่รู้
ส้มโอพันธุ์อย่างบอฮูเจ้า
รู้แต่ว่ามาจากจังหวัดคุมาโมโตะ
มาจากจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น อัน ลูกเล็กๆอะอย่างเกรปฟรุตเหรอ
ใช่
ที่เป็นสีอะ มาอยู่ญี่ปุ่นนี่กินแต่เกรปฟรุตส่วนมากไม่ได้ซื้อส้มโอกินเลย เกรปฟรุตถ้าบ้านเราก็เหมือนส้มโอลูกเล็กๆอะนะ แต่ที่นี่มันเรียกไม่เหมือนกัน อันนี้คือส้มโอบ้านเขาลูกใหญ่ จะได้กินไหมนี่ จะได้กินไหม จะลองชิมข้างในมันจะหวานไหม เอาละเข้าเนื้อ มีดมันไม่ใช่ว่าจะคม
ฝนก็ ฉันแค่ไม่ได้รับมีดเพราะฉันไม่ค่อยได้ใช้ แต่ฉันจะใช้สามีฉันไปรับมีด ถ้ามีสามีฉันรับมีดคมแสดงว่า เองก็บกลัวบกลัวแม่ก็มีด
บอกกลัวเมียนั่นน่ะ
บกลัวเมีย
รับมีดคมมาแล้วบอกกลัวเมียเจ้า ฟังหูเรื่องกันนี่ภาษาเหนือนี่
เดี๋ยวให้ลงไป
อยากให้พูดเหนือกด1มารัวๆ เลข1อยากให้อู้เหนือกด1มารัวๆ คอมเมนต์มาเลย จะอู้เหนือ จะทำคลิปแล้วอู้เหนือตลอด ถ้าอยากให้อู้เหนือเนอะเจ้า อยากให้ว่าวอีสานกด 2
โอ้ยมันอย่างมาน้อยแต่เธอ
แต่ที่แน่ๆให้กดซับกันก่อน อยากให้พูดอะไรก็จะได้พูด กด subscribe มาก่อนนะจ๊ะ ยัง
พอดีคำ
จะได้กินก็นี่วะนี่ จะได้หาดมันท้องว่าอย่างก็จะได้อย่างหากไก่หากเลือดกะภาษาเหนือ
จะได้หากเลือด หันก็เหมือนกันเนี่ยหันก็อันนี้แบนแล่นแท่นเห็นเขา
ขนมเบนแล่นแท่นรู้จักก็เบนแล่นแท่น <laughs> ภาษากำเมืองเบนแล่นแท่นปะโทบ่เคยได้ยินเบนแล่นแท่น เบนแป๊บ แป๊บ
แบบเปลือ
ภาษากำเมืองวันนี้เสนอกำว่า
โอ้แล้วที่ตักน้ำแข็งนี่ไหน
เบนเพลอแป๊บ
ทำไมต้องมาทำสัญญาก่อนด้วยเนี่ย ฉันก็ไม่เคยทำสัญญาเฮ้ย หลัง เอาบังบิดเลย นี่
ใกล้ละใกล้ละใกล้จะได้กินละ
ไหน
เอ้าทำไมมันเป็นสีนั้น
ก็ฉันเอาน้ำชาบลูเบอร์รี่ฉันใส่
ก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นสีนั้น เลมอน พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายแหกเลยจ้ะ
เธอว่าอันนี้ เธอว่าอันนี้มันคือส้มเช้งก่อน
นี่
เธอรู้จักส้มเช้งก่อนเธอว่าอันนี้มันคือส้มเช้งไหมฉันคิดว่ามันใช่
เหมือน
เราลองแกะดูไหม ฉันอยากกินฉันก็เลยลองซื้อมา
นี่ ส้มโอลองกินดูดิว่าหวานไหม
เนี่ยฉันว่า
ไม่หวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวกะ ยำบอก ยำส้มโอ
ที่เกลือปอแล้วบะยำอะ เอาเกลือป่นเลย จิ้มเกลืออร่อยจี้เกลือภาษาเหนือว่าจี้เกลือ ฟังเรื่องก่อน พอละคลิปนี้ กลับไว้เมืองอีกันเนาะ รีวิวกันปอกส้มโอได้เมื่อกี้
ส้มขนาดกะ
500 เยนแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
มันก็คงไปตามราคามันถึงราคา500 เยน
ไม่ มันก็ไม่ได้เปรี้ยวนะเนี่ย มันก็
ใส่อย่างอะเกลือ
พอดีอ่ะ
น้ำตาล
ไม่ใช่พอดีอร่อย
พริกป่น
เกลือเรียวๆเลย อร่อยเลยจิ้มเราจะบาดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้
แช่น้ำ
เรามารีวิวกันปอกส้มโอ ซื่อๆ <laughs> มารีวิวกันปอกส้มโอเฉยๆมีส้มเช้งด้วย
นี่เรามีส้มเชงด้วยจุ๊
นี่เรารีวิวมันดีกว่า เราไปซื้อมันมาด้วยนี่ มันเผาญี่ปุ่นนี่ หอมหนาๆแบบนี้แล้วกินแบบนี้ อร่อยหวานหอมมัน ของโปรดชอบจ้า จบคลิปนี้ด้วยมันนะจ้า มันๆเรียวๆเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เด้อ ไม่ถึง1,000 sub ก็ไลฟ์สดทาง YouTube ไม่ได้เลย ได้แค่15 sub เองตอนนี้ ช่วยหน่อย ช่วยกด sub ให้หน่อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ